ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม จะมาบอกนะครับ สูตรน้ำหมักสูตรเข้มข้นนะครับ ที่ผมใช้หมักปลานะครับ น้ำหมักที่ผมใช้เนี่ยเป็นสูตรนี้ที่ผมใช้นะครับ จะมีพืช2ชนิดนะครับผมจะเป็นใบหูกวางตากแห้ง อันนี้จะเป็นใบหูกวางตากแห้งนะครับ ที่ว่าเด็ดก้านแล้วนะครับ ลักษณะก้านเขาก็ อย่างนี้นะครับ เราก็เอาออกนะครับผมอย่างนี้ ตากแดดประมาณวันถึง2วันนะครับผมให้มันแห้งกรอบเลยนะครับ ส่วนอย่างที่2ก็จะเป็นใบกล้วยตากแห้งครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นใบกล้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราควรจะใส่นะครับผมก็จะเป็นใบหูกวางนะครับ ผมจะใส่ไปทางนี้นะผมไม่ฉีกเลยนะ เราก็ใส่ลงไปเลย ตากให้มันกรอบๆหน่อยนะครับพี่ๆ อย่างที่2นี่ก็จะเป็นใบกล้วยนะครับ ก็ฉีกเล็กน้อยนะครับ ก็กะเอานะครับผมให้มันพอดีนะครับ ใส่ไปเลย อย่างที่3ครับเกลือเม็ดนะครับ ก็ใส่ไป ลักษณะการหมักอย่างนี้นะครับ ที่ผมทำนะครับ ที่ว่าใช้ออกผมเคยบอกไปแล้วนะครับ คือมันจะไม่ทำให้น้ำเสียครับ เพราะว่าใบหูกวางเนี่ยมันจะทำให้เกิดตะกอน คล้ายๆเมือกครับ มันจะทำให้น้ำเสียและมีกลิ่น ของผมก็ใช้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างที่3เราก็เปิดออกเลยครับ แล้วก็เปิดออกไป ทิ้งไว้ประมาณวันถึง3วันนะครับ3วันนี้กำลังจะดีเลยนะครับ สีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ใสครับ ไม่มีตะกอนไม่มีอะไรไม่มีกลิ่นเลยครับ ไม่มีกลิ่นกล้วย ไม่มีกลิ่นใบหัวกวางเลยนะครับ ใช้หมักปลาได้อย่างดี อันนี้ที่ผมใช้หมักมาผมเคยเอาไปกัดนะ หนังเนี่ยดีมากเลยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวที่สายพันธุ์ปลาด้วยหรือเปล่า แต่ผมลองหมักเปรียบเทียบกับ ปลาที่หมักน้ำหมักอันนี้กับไม่ได้หมักน้ำหมักของผมนะครับ จะกัดแตกต่างกันนะครับ ของเขาจะกัดเราไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ แต่อย่างอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะเหนื่อยๆนะครับวันนี้เพราะว่าเมื่อวานไปบริจาคเลือดมาครับ แหมเมื่อวานเล่นซะผมวูบเลย เป็นลมเลยเหมือนโดนหมัดเลย ผมก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 1-3 วันนะครับผมสีก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ใสครับไม่มีกลิ่น ผมเห็นพี่ๆบางท่านนะครับ เขาบอกว่าให้ผมน่ะทำคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างอื่นๆผมเลี้ยงปลามาตั้งแต่เด็กๆพ่อผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กถ้าจะให้ผมเลิกเลี้ยงอ่ะ ผมก็เลิกเลี้ยงไม่ได้หรอกพี่ เพราะว่าปลาเนี่ยเขาทำรายได้ให้กับผม อย่างไปบ่อนเนี่ยเขากัดกันคู่เป็นแสนก็มีนะครับ ปลาเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเป็นแสนเขาก็กัดกันนะครับ อย่างฟาร์มอื่นอย่างเงี้ย เขาไปยกตามบ่อเนี่ย เขามาขายอ่ะตามเพจตามอะไรของเขาเนี่ยขายได้นะครับตัวนึงนี่ตัวเป็นพันเลยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเพจดีๆที่แบบว่า ฟาร์มเนี่ยปลากัดมีเขี้ยวมีหนังกัดหูกัดหน้ากัดตากัดหางเนี่ย เขาจะขายดีมากเลยนะครับวันหนึ่งนี่เขาส่ง 200-300 ตัวเลยนะครับ มันก็ทำรายได้ให้กับผมแล้วก็ครอบครัวนะครับพี่ ถ้าจะให้ผมเลิกเลี้ยงผมทำไม่ได้หรอกครับ และอีกอย่างผมก็เลี้ยงเขาเหมือนครอบครัวเนี่ยนะครับ เราก็รักเราเลี้ยงมาเราก็รักของเรา ถ้าจะให้ผมเลิกเลี้ยงผมคงทำไม่ได้หรอกครับ ช่วงนี้ผมก็นานๆจะลงคลิปทีนะครับ ช่วงนี้เลี้ยงลูกด้วย แล้วผมก็พักฟื้นด้วยเพราะว่าผมไปให้เลือดมา ผมไม่ค่อยแข็งแรงพี่คือเหมือนว่าพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย โหเล่นสวูบเลยเมื่อวานเหมือนโดนหมัดเลย หลับกลางอากาศ น้ำหมักลักษณะการใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ เราไม่ต้องให้มันเข้มมากนะเดี๋ยวปลามันจะเป็นฝ้า เมื่อวานวันอาทิตย์โอ้โหกัดปลามา ปลาเราเนี่ย ชนะ1ยก1นะครับ โอ้โหคู่แรกนี่เขากัดเราไม่เข้าเลยนะผมไม่รู้ว่าเป็นที่น้ำหมักผมหรือเปล่านะ แต่ปลาเนี่ยปลาที่คู่แรกนี่ผมกัดเนี่ยกัดประมาณ4ปากละ ถ้ารวมของวันอาทิตย์นี่ก็เป็นปากที่5นะโหฟันยังมีเลย ที่ผมใส่นะ <coughs> ปลาที่มันมีฟันนะพี่ อันนี้เขาเรียกต้นไทรมั้งครับมันจะขึ้นอยู่ตามทุ่งน้ำอะพี่เป็นน้ำจืดนะครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันไหนผมไปถ่ายให้ดูดีกว่านะ พวกพืชพวกอะไรเนี่ยที่ว่าเราสามารถเอามาใส่ ในการเลี้ยงปลากัดได้เป็นพืชน้ำพืชอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็น2คู่ อีก อาทิตย์หน้าครับ ในนี้ผมก็จะเป็นลูกเพาะที่ผมเพาะไว้นะ นี่จะเป็นตัวเมีย บ่อพันธุ์ตัวเมีย ตอนเนี้ยปลาผมคัดปลาออกไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ บางตัวมันก็ใช้ไม่ได้ กัดได้มั่งไม่มีเขี้ยวมั่งตัวไหนกัดไม่ดีผมก็เอาออกเลยครับ มีเมื่อวานก่อนนี่น้องมาซื้อปลาไป2 ตัว เอาไปกัด น้องมันกัดไม่ค่อยแพงหรอกครับอย่างว่าเด็กๆเขาก็หาวันช่วงนี้มันโรงเรียนยังไม่ค่อยเปิดนะพี่สถานการณ์โควิด น้องมันก็กัดมามันก็บอกว่าชนะ นะล้อหางอย่างดีเลยนะปลาที่ผมเพาะนะ แต่ผมตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีปลาที่จะขายนะครับ เพราะว่าเพาะมั่งติดมั่งไม่ติดมั่งครับผมปวดหัวเลยพี่ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะเลี้ยงยากหน่อย อันนี้ผมก็มีสูตรน้ำหมักมาบอกแค่นี้นะ เดี๋ยวรอบหน้า ผม สั่งสมุนไพรไปมาแล้วพี่ แล้วก็มีไปหามาบ้างตามพื้นบ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่า สมุนไพรเนี่ยสรรพคุณแต่ละอย่างมันช่วยอะไรมั่งในการเลี้ยงปลากัดนะครับ ก็ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ